สวัสดีครับพบกับผมจอสกับทรงวิทย์ออโต้คาร์ วันนี้เจอกันในยามบ่าย นะครับบ่าย 2 โมงแล้วบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้มากับ รายการโปรพิเศษนะครับรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถเก๋งนะฮะเรียกว่าจะอีโก้คาร์ซิตี้คาร์ เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้รถกระบะนะเอามานำเสนอคุณผู้ชมเป็นโปรพิเศษและแถมด้วยเรียกว่า ของขวัญพิเศษ1คันนะเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายว่ามี อะไรบ้างในของขวัญพิเศษสำหรับโปรโบนัสวันนี้นะฮะ วันนี้ผมจะพาไปชมรถสัก 4-5 คันนะครับ ราคาไม่ถึง 200,000 บาทจับต้องกันง่ายๆเป็นราคาเงินสดล้วนๆนะครับ ท่านใดที่สนใจมีสตุ้งสตังเก็บสตังไว้แล้วอยากจะหารถสักคันไว้ใช้ในกิจการของท่านหรือใช้ตอบสนองความสะดวกสบายของท่านนะฮะในชั่วโมงนี้นะครับ มาพบกับผมนะจอร์จกับทรงวิทย์ออโต้คาร์ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาชมรถกันก่อนคันแรกที่อยู่ข้างๆผมนี่นะครับเป็น Mazda 2 นะฮะ Mazda 2 ปี 2013 นะแต่ที่ ผมจะเรียนให้ทราบว่าคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาเรียกว่ารถเดิมๆนะฮะรถเดิมๆนะนี่ให้ดูรอบคันก่อนเลยรถเดิมๆนะเป็นเกียร์ธรรมดาปี 2013 เปิดราคาเลยนะฮะผมจัดจำหน่ายในราคา 79,000 บาทเงินสดนะครับ เกียร์ธรรมดา Mazda 2 4 ประตูสวยๆสีเทาดำ นะครับปี 2013 ท่านใดสนใจนะฮะดูรีวิวนี้แล้วนะฮะติดต่อเข้ามา inbox เข้ามานะในเพจ รถมือ 2 ทรงวิทย์ออโต้คาร์เป็นตัว Elegant นะครับคันนี้ นะฮะ Mazda 2 สวยๆเลี่ยมๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภายใน นะล้อแม็กยางยังคมๆอยู่ยางสมบูรณ์นะครับ เกียร์ธรรมดานะฮะปี 2013 เรียกได้ว่า ภายในสวยนะภายนอกก็สวยน็อตไม่ขยับเลยทั้งคันนะครับเพียงแต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดาท่านใดสนใจที่จะเป็นรถเกียร์ธรรมดา เชิญทางนี้เลยครับกับทรงวิทย์ออโต้คาร์นะครับแต่จะไปต่อเดี๋ยวหลายๆท่านสงสัยว่าทรงวิทย์ออโต้คาร์อยู่ที่ไหน นี่นะฮะถนนคุณที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่เป็นถนนระยองบ้านค่ายนะครับ จากแยกหนองตะพานหรือแยกมังคุดนะครับตรงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มายูเทิร์นหน้าปั๊มปตท.ที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นะฮะ ยูเทิร์นกลับมาก็จะเห็นเลยทรงวิทย์ออโต้คาร์นะครับ รับซื้อขายจำหน่ายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกชนิดยกเว้นเครื่องบินกับรถถัง มาดูกันต่อ นะครับ อีกหนึ่งคันนะกับ นิสสันอเมร่าสีขาวนะ แต่คันนี้จะปีสูงหน่อยนะท่านใดที่ชอบสีขาวนะหรือถูกโฉลกกับสีขาวหรือ น้องๆผู้หญิงน้องๆเพื่อนๆผู้ชายนะครับ เรียกว่าอยากได้รถประหยัดนะฮะรับลูกส่งลูกนะครับคุณลูกสาวคุณลูกชายนะฮะปี 2016 คันนี้นะฮะ เป็น นิสสันอเมร่าปี 2016 ตัว E นะครับและที่สำคัญภายในแต่งขี้ขู่มากเลยนะฮะ มีหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะครับแต่งมาครบๆนะพร้อมใช้งานเล่มพร้อมโอนนะครับ ปี 2016 จัดจำหน่ายกันในราคา 188,000 บาทเท่านั้นนะครับปี 2016 รถเลี่ยมๆสวยๆนะครับสีขาว ลงแม็กยางครบถ้วนไม่ต้องไปแต่งกันอีกแล้วนะครับมันเป็นปีสูงนะคุณผู้ชมปี 2016 ราคา 188,000 บาทเท่านั้นเองนะหรืออย่างไรคุณผู้ชมเข้ามาทดลองขับสำหรับคันนี้นะผมแนะนำนิดนึงว่าปี 2016 คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ ท่านใดอยากจะได้ไว้ในครอบครอง inbox เข้ามานะฮะรถมือ2ทรงวิทย์ออโต้คาร์สวยๆเลี่ยมๆนะฮะกับ นิสสันอเมร่าเดี๋ยวมาดูข้างในกัน นะครับ ลายคิตตี้ด้วย นะครับ สวยๆเลย นะฮะ เลี่ยมๆนะครับ นะครับ ต่อมานะฮะ หรือท่านใดที่ชอบเป็นรถฮัชแบ็ก นะครับ รถฮัชแบ็ก5ประตูนิสสันมาร์ชนะครับนิสสันมาร์ช นะตัวนี้เป็นปี 12 นะ แสนต้นๆเท่านั้นเองนะครับปี 12 สีดำนะครับเกียร์ automatic นะครับ เดี๋ยวอย่าลืมผมลืมบอกไปว่าอเมร่าเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เกียร์ออโต้นิสสันมาร์ชสีดำคันนี้นะครับปี 2012 นะจัดจำหน่ายในราคาเงินสด 100,000 เท่าไหร่ดี 129,000 บาท นะฮะ 129,000 บาทเท่านั้นนะครับนิสสันมาร์ชตัว E เช่นเดียวกันนะครับ ตัว E เรียกว่าเลี่ยมๆนะทรงเลี่ยมๆรถเดิมๆเรียกว่า รถคันไหนที่ผมเอามานำเสนอนะฮะถ้าท่านใดซื้อไปแล้วนะมีปัญหาเรื่องชนหนักมายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ นะเกียร์ออโตเมติกนะครับปี 2012 นะครับ 129,000 บาท ข้างในเรียบๆเลยคอนโซลกริบกริบเลยนะฮะนางฟ้าเลยทีเดียวนะฮะ เรียกว่า เอามา เป็นโบนัสคุณผู้ชมเลยและ อีกตัวหนึ่งนะครับเรียกว่าสมัยเขาเรืองอำนาจก็คือ Toyota Vios นั่นเองนะเรียกว่าเข้าได้ใช้งานได้ทุกรูปแบบนะครับอยู่ข้างๆผมสีขาวและที่สำคัญคันนี้เนี่ย เช่นเดิมนะน็อตเนิร์ดไม่ขยับ แล้วเป็นตัวท็อปอีกต่างหากนะครับ เป็นรุ่น Toyota Vios 1.5S Limited นะปี 2009 1.5S Limited ปี 2009 นะฮะ ราคาต้องย้ำเนี่ยราคา 119,000 บาท เงินสดเคาะแล้วขายนะกับ Toyota Vios นะครับปี 09 S Limited นะเครื่องยนต์ 1,500 cc แม็กยางเรียบร้อย สวยๆ เงาๆนะไม่เคยชนหนัก 100% นะครับ ท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาเลย รถมือ 2 ทรงวิทย์ออโต้คาร์นะครับ บอกไปแล้วว่าหาได้ที่ไหนอย่างไรอยู่ถนน ระยองบ้านค่ายนั่นเอง ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำเกียร์ automatic นะแอร์อนาล็อกครบถ้วนนะเดิมๆเลย มี multifunction display ที่ตัวพวงมาลัยด้วยในขนาดปี 09 นะ ซึ่งเป็นตัว S เรียกว่าตัวท็อปเลยนะ ท็อปสุดๆนะครับ ในรุ่นปีของเขาคือท็อปสุดสีขาว สเกิร์ตรอบคันพร้อมสปอยเลอร์ข้างหลังด้วย แม็กยางลงพร้อมนะครับ ยังไม่หมดนะครับ นี่ตัว S Limited ให้คุณผู้ชมได้เห็นมันจะนี่ของแท้นะ ของแท้อันเนี้ย นะครับ เพื่อนๆ น้องๆ ท่านใดชอบมา inbox เข้ามา ยังไม่หมดมาดูรถกระบะกันเกียร์ธรรมดานะครับ เป็น Ford Ranger รุ่นนี้เขาเรียกรุ่นตาหวานนะ Ford Ranger XLT นะครับ Ford Ranger XLT ที่เขาบอกว่า Open Cab นะกระบะ Open Cab คันนี้ปี 2012 เอ้ยปี 09 นี่ ปี 09 XLT นะครับ ปี 09 สีดำเลี่ยมๆ ไม่เคยชนหนักนะ เช่นเดิม เครื่องยนต์Duratorq แล้วนะฮะ 2,500 ซีซี 143 แรงม้า นะครับ Duratorq แต่งสวย แม็กยาง ใช้ได้อีกเป็นปีนะฮะ นะครับ จัดจำหน่ายกันในราคา 135,000 บาทนี่ XLT นะ Ford TDCI XLT นะครับ ไม่ใช่ Wildtrak นะ นี่ Wildtrak เขามาแปะ ลูกค้าเดิมมาแปะไว้สวยๆ เป็นตัว XLT นะครับ มาดูข้างในกัน นะเกียร์ธรรมดา Open Cab นะครับ เครื่อง Duratorq
ลูกค้ามาดูที่วันเสาร์ไม่ใช่เหรอคะ
ลูกค้าจะมาดูวันเสาร์นะ ท่านใดสนใจมาก่อนได้ก่อนนะครับ นี่นะฮะเดิมๆเลยแล้วนี่คุณลูกค้าเดิมเนี่ยเขาไปทำเป็นเบาะหนังไว้นะเบาะ cab นะครับ เนี่ยสวยงามนะเรียกว่า เอาไปไม่ผิดหวังนะเล่มพร้อมโอนนะครับ จัดจำหน่ายในราคาเงินสดกับทรงวิทย์ออโต้คาร์ นะ หลายท่านถามมาเยอะมากวันนี้ผมมารีวิวให้ดูเลยนะฮะสำหรับรถกลุ่มนี้นะที่ผมเอามาจัดจำหน่ายกันในราคาพิเศษเงินสดตัดสดกันไปได้เลย เรียกได้ว่ารถพร้อมใช้ทุกคันเล่มพร้อมโอน ท่านใดสนใจเข้ามามาคุยกันง่าย ๆเลย นะครับ เดี๋ยวตามผมมานิดนึง ผมยังมีไฮไลท์อีกคันหนึ่งแต่เป็นเกียร์ธรรมดานะ ใครดูรีวิวนี้แล้วนะฮะเข้ามาซื้อคันนี้นะผมมีโบนัสให้พิเศษอีก 20,000 บาท ลดไปเลยนะกับรถในค่าย Honda นะครับตามผมมานะค่าย Honda เรียกว่าเป็นรถเก๋งอีโคคาร์ประหยัดแล้วประหยัดอีกประหยัดแล้วประหยัดอีกคันนี้เลยนะ Honda Brio Amaze นะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเดิมทีผมจัดจำหน่ายอยู่ในราคา 135,000 บาทนะครับท่านใดสนใจดูรีวิวนี้แล้วนะ inbox เข้ามาสอบถามกันนะผมมีพิเศษโบนัส discount หรือลดราคาไปเลยอีก 20,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะทรงวิทย์ออโต้คาร์นะครับเกียร์ธรรมดามาดูภายในกันได้เงินสดเท่านั้นนะครับถ้าจะจัดไฟแนนซ์อะไรยังไงนะครับ inbox เข้ามาสอบถามกันนะครับดูภายในกันเลยเลี่ยมๆแต่งครบถ้วนเครื่องเสียงก็ครบแม็กยางครบถ้วนสีดำนะปี 2013 นะเกียร์ธรรมดานะปี 2013 วางราคาไว้ 135,000 บาทท่านใดสนใจดูรีวิวนี้แล้วนะเข้ามาซื้อหากันผมพิเศษให้อีก 20,000 สำหรับคันนี้คือโบนัสพิเศษ luxury เลยนะครับเครื่องยนต์ VTEC ด้วยนะเครื่อง 1.2 ลิตรนะ 1.2 ลิตร VTEC นะครับแม็กยางลงล้อให้เรียบร้อยภายในแต่งสวยงามนะครับเบาะหนังนะครับด้านหลังก็เป็นเบาะหนังนะครับเลี่ยมๆเลยนะมีเครื่องเสียงให้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าในกลุ่มรถพวกนี้วันนี้ผมนำเสนอนะครับพิเศษโบนัสพิเศษจริงๆนะฮะภายในเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับกับพวกเราทรงวิทย์ออโต้คาร์นะครับก็เป็นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะได้รับใช้คุณผู้ชมพี่ๆน้องๆป้าๆอาๆนะครับที่อยากได้รถสักคันหนึ่งนะตอบสนองตอบโจทย์ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ในราคารถแต่ละคันที่ไม่ถึงแสนไม่ถึง200,000เลยนะครับอย่างไรก็ดีนะ inbox เข้ามาคุยกันหรือท่านใดอยากจะเข้ามาชมรถเป็นๆหรือทดลองขับยินดีนะ inbox เข้ามาหรือดิ่งเข้ามาที่เต็นท์ได้เลยนะครับยินดีให้บริการทุกสาขาอาชีพนะครับกับพวกเราทรงวิทย์ออโต้คาร์ก่อนลาจากกันนะครับเดี๋ยวรีวิวหน้าผมก็จะมีตัวพิเศษพิเศษในราคาหลักหมื่นนะรถหลักหมื่นมานำเสนอคุณผู้ชมอีกเช่นเดิมนะครับแต่ช่วงนี้นะผมขอลดชุดนี้ก่อนในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นโบนัสพิเศษคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับก็เอาเป็นว่าช่วงนี้ฝนตกเดือนฝนฟ้าก็มืดลงมาอีกแล้วนะครับจะตกช่วงบ่ายก็รักษาสุขภาพกันด้วยด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราทรงวิทย์ออโต้คาร์เดี๋ยวพบกันในรีวิวหน้ารีวิวนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ